เพลงต่อไปจะเป็นเพลงของวงเรานะครับ ชื่อว่า ไม่มีชื่อครับ เป็นเพลงสุดท้ายของพวกเราด้วยนะครับ ใจคนเดียวเธอเดินไปไกลนะ ไปคนเดียวยืนไปคนไม่รู้จักมาตามทางฉันได้เดินเข้ามาทักเพื่อนมีคนรักฉันที่แยกใส่ใจทำไมยังไงมาตรงนี้ในใจฉันคนใจของเธอในฉันคงจะหาไม่ได้ชอบไปแล้วก็ขอชอบต่อได้ไหมเธอชื่ออะไรบอกได้ไหมรู้สึกที จำชื่อเธอจนพอ นั่งรอจนถึงตีสี่จะเรียกแบบไหนดี เอาที่น่ารักโดนใจฉันนอนแอบนอนแอบไปถึงไหน ต้องทำยังไงถึงจะมีชื่อของเธอที่เธอมันน่ารักเพียงแค่ติดตามอยู่เสมอแล้วตอนที่เจอฉันเรียกว่าอะไรฉันนอนแอบนอนแอบอะไรกันนะ อะไรเป็นเธอที่จำชื่อได้ ไม่รู้ชื่อเธอไม่เป็นไร ขอเรียกเธอว่าที่รัก แล้วกัน จำชื่อเธอจนพอ ต้องรอไปถึงเมื่อไร อย่าแบบไหนจึงโดนใจ ใจเธอสักที มันน่ารักใจก็ตึงตักอยู่เสมอแล้วตอนนี้ใจจะเล็ก ที่นอนดูถึงอะไรกันนานนะเหนื่อยเป็นใจ นักเชื่อจะได้ ไม่รู้ชื่อเธอไม่เป็นไร ขอเรียกเธอว่าที่รัก ที่นอนแน่ ไม่ ดูทำยังไง เรียกชื่อของเธอที่เธอมันน่ารักใจก็ตึงตักอยู่เสมอแล้วมาได้ใจ ที่นอนนั้นอะไรกันนานเหนื่อยเจ็บกันที่ต้องเชื่อจะได้ ไม่รู้ชื่อเธอไม่เป็นไร ขอเรียกเธอว่าที่รัก แล้วกัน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  ขอเรียกเธอว่าที่รัก แล้วกัน ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากจริงๆน้องๆทุกคนเก่งมากเลย ถือว่าเป็นการเปิดเวทีที่มันสุดๆเลยฮะน้องๆ โอ้โหไอ้ยะ
ตัวแค่นี้บอกเลยว่าเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ยอาจารย์กรีน
หน่วยก้านดีมากๆเลยนะน้องมุก
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาละค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยกำลังน่าจะกำลังเครื่องติดแล้วเนาะอาจารย์กรีนซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าความสนุกของเราเนี่ยใน
จริง
ABAC School of Music New Year Party นะคะคอนเสิร์ต สองพันยี่สิบหก เนี่ยยังไม่จบแค่นี้แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วเพราะตลอดทั้งคืนเนี่ยเราจัดเต็มศิลปินมาเสิร์ฟความสุขให้ทุกคนแบบ non stop ใครที่ยังว่างอยู่บริเวณรอบๆรีบมาจับจองบริเวณหน้าเวทีโดยด่วนเลยนะครับ น้องๆเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเลยอะ ค่ะก็และสำหรับศิลปินวงต่อไปนะคะ ที่จะขึ้นมามอบความสุขให้พวกเราเนี่ยบอกเลยว่าพิเศษมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเป็นศิลปินในค่ายเพลงของมหาวิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะอาจารย์กรีน
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่แล้วค่ะทุกคนกับค่าย Amber Music นั่นเองค่ะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
แอบกระซิบว่า playlist ของพวกเขาเนี่ยจี๊ดโดนใจแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเพลง Save You Now หรือเพลงช้าซึ้งๆอย่างจมคนเดิมและ Letting You Go นะฮะ แต่ก่อนจะไปฟังเพลง เราขอเชิญ ศิลปินทุกคนขึ้นมาพูดคุยบนเวทีนิดนึงครับ เชิญเลยครับศิลปิน Amber
ศิลปิน Amber ศิลปิน Amber อยู่ตรงไหนนะคะ เอ๊ะอ๋อเดี๋ยว
นี่อันนี้หรือเปล่าศิลปิน Amber
อันนี้ศิลปิน Amber
อนาคตก็ไม่แน่นะ น้องๆ No Name Band อยากเรียน ABAC School of Music ไหมครับ
ศิลปิน Amber อยู่ไหนนะ
คนนี้หรือเปล่า คนนี้หรือเปล่า
อาจจะเป็นคนนี้หรือเปล่า
โอ้โห แฟนคลับเขาเยอะ